ตำแหน่งผู้นำนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก เป็นผู้ที่จะนำพาคนทั้งหลายให้ไปสู่จุดหมายได้ และการที่เรามอบตำแหน่งผู้นำให้กับคนโง่เขลาอาจจะทำให้เราชิบหาย และอันตรายถึงกับชีวิตได้ เหมือนกับพญาเนื้อที่มีความโง่เขลา แล้วนำพาญาติและบริวารทั้งหลายไปสู่ความตายได้เหมือนกับเรื่องราวของพญาเนื้อเทวทัตในอดีตกาล ในสมัยหนึ่ง พระเทวทัตได้ทูลขอวัตถุห้าประการกับพระพุทธองค์ วัตถุห้าประการที่พระเทวทัตประทานขอคือ หนึ่ง ภิกษุควรอยู่ป่าตลอดชีวิต ภิกษุใดอาศัยอยู่บ้านพึงต้องโทษ สอง ภิกษุควรเที่ยวบิณฑบาตตลอดชีวิต ภิกษุใดยินดีการนิมนต์พึงต้องโทษ สาม ภิกษุควรถือผ้าบังสุกุลตลอดชีวิต ภิกษุใดยินดีผ้าคหบดีพึงต้องโทษ สี่ ภิกษุควรอยู่โคนไม้ตลอดชีวิต ภิกษุใดเข้าอาศัยที่มุงบังพึงต้องโทษ ห้า ภิกษุไม่ควรฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิต ภิกษุใดฉันปลาและเนื้อพึงต้องโทษ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าอย่าเลยเทวทัต เมื่อพระพุทธองค์ไม่ทรงประทานอนุญาต ทำให้พระเทวทัตนั้นไม่พอใจ จึงทำลายสงฆ์ด้วยการพาภิกษุสงฆ์ไปที่คยาสีสประเทศ ครั้งนั้นภิกษุเหล่านั้นได้ถึงแก่ความแก่กล้าแล้ว ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์นั้นทรงทราบด้วยญาณว่าภิกษุเหล่านั้นเนี่ยมีความแก่กล้าแล้ว พระศาสดาจึงตรัสให้เรียกพระอัครสาวกทั้งสองมา แล้วตรัสว่าดูกรสารีบุตรและโมคคัลลานะ ภิกษุผู้เป็นศิษย์ของพวกเธอทั้งห้าร้อยชอบใจลัทธิของเทวทัต ณ ตอนนี้ได้ไปกับพระเทวทัตแล้ว บัดนี้ญาณของภิกษุเหล่านั้นแก่กล้าแล้ว พวกเธอจงไป พร้อมกับภิกษุจำนวนมาก แล้วแสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นตรัสรู้มรรคผลแล้ว จงพากลับมา เมื่อพระอัครสาวกทั้งสอง ได้ฟังดังนั้น ก็เลยไปที่คยาสีสาประเทศ แล้วแสดงธรรมแก่ภิกษุจนทำให้ภิกษุนั้นบรรลุมรรคผล เมื่อวันรุ่งขึ้นจึงพาภิกษุเหล่านั้นกลับมายังเวรุวันมหาวิหาร ในเวลานั้นพระสารีบุตรเถระมาถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วยืนอยู่ ภิกษุทั้งหลายจึงพากันสรรเสริญพระเถระ แล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเสนาบดีพี่ชายใหญ่ของข้าพระองค์ทั้งหลาย อันภิกษุห้าร้อยแวดล้อมมา งดงามเหลือเกิน ส่วนพระเทวทัตนั้นเสื่อมบริวารแล้ว พระศาสดาเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรนั้นย่อมงดงาม แต่มิใช่แค่บัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน ก็งดงามเหลือเกิน ฝ่ายพระเทวทัตนั้นก็เสื่อมจากหมู่ญาติ ไม่ใช่แค่บัดนี้เท่านั้นเช่นกัน ภิกษุทั้งหลายจึงทูลอ้อนวอนขอให้พระพุทธองค์ได้ตรัสเล่าเรื่องนี้ให้แจ่มแจ้ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำเหตุระหว่างภพปกปิดไว้ให้ปรากฏดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ได้เสวยชาติเป็นมฤคชาติหรือพญาเนื้อ อาศัยอยู่ในป่า นครราชคฤห์แคว้นมคธ ขณะนั้นพระโพธิสัตว์ได้มีลูกอยู่สองตัวชื่อ ลักขณะและกาฬะ ครั้นพญาเนื้อนั้น ได้แก่ตัวลงก็เลยเรียกลูกทั้งสองมา แล้วบอกว่าลูกทั้งสองขณะนี้พ่อน่ะแก่แล้ว พวกเจ้าจงปกครองหมู่เนื้อทั้งหมดหนึ่งพันตัวแทนพ่อ แล้วได้มอบบริวารให้ลูกทั้งสองฝ่ายละห้าร้อย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เนื้อทั้งสองก็ได้ปกครองหมู่เนื้อทั้งหมด แทนพญาเนื้อ และในขณะนั้นแคว้นมคธเป็นฤดูทำนา ข้าวกล้าเต็มท้องนา อันตรายย่อมเกิดแก่หมู่เนื้อทั้งหลายในป่า เนื่องจากพวกมนุษย์ต้องการฆ่าพวกเนื้อที่ลงมากินข้าวกล้า จึงได้มีการขุดหลุมพราง ปักขวาก ห้อยหินยนต์ ดักบ่วง ไว้เพื่อป้องกันเหล่าเนื้อทั้งหลายลงมากินข้าวกล้า ฝ่ายพญาเนื้อนั้นก็รู้ว่าในฤดูทำนานี้จะมีอันตรายเกิดแก่เหล่าเนื้อทั้งหลายของตน จึงได้เรียกลูกทั้งสองมา แล้วบอกว่าเจ้าทั้งสองจงพาบริวารของเจ้าทั้งหมดไปหากินณเชิงเขากลางป่า เวลาที่มนุษย์นั้นถอนข้าวกล้าไปหมดแล้ว พวกเจ้าจึงค่อยพาบริวารนั้นลงมา บุตรทั้งสองได้ฟังดังนั้นก็รับคำบิดา แล้วได้พาบริวารทั้งหมดของตนขึ้นไปยังเชิงเขา พวกมนุษย์ก็รู้ค่ะ ว่าเวลาไหนที่พวกเนื้อกำลังจะลงจากภูเขา เวลาไหนที่พวกเนื้อกำลังขึ้นภูเขา พวกมนุษย์นั้นก็พากันหลบซ่อนอยู่ณที่กำบัง เพื่อที่จะรอฆ่าเนื้อให้ตาย ฝ่ายเนื้อกาฬะนั้น เพราะความโง่จึงไม่รู้ว่าเวลาไหนควรที่จะไป จึงพาบริวารของตนไปในเวลาเช้าบ้าง เวลาเย็นบ้าง เวลาใกล้รุ่งบ้าง จึงทำให้พวกมนุษย์นั้นฆ่าบริวารของเนื้อกาฬะตายเป็นจำนวนมาก จนเหลือกาฬะเพียงตัวเดียวเท่านั้น ฝ่ายเนื้อลักขณะเป็นบัณฑิตมีปัญญาชาญฉลาด รู้ว่าเวลาไหนควรไป เวลาไหนไม่ควรไป ไม่พาบริวารของตนไปในเวลากลางวัน พาหมู่เนื้อของตนไปหากินเฉพาะในเวลากลางคืนเท่านั้น เนื้อลักขณะจึงไม่ทำให้บริวารของตนตายแม้แต่เพียงตัวเดียว และเมื่อถึงเวลาที่ชาวนาถอนข้าวกล้าไปจนหมดแล้ว เนื้อทั้งหลายจึงพากันลงจากภูเขา เมื่อเนื้อทั้งหมดพากันลงจากภูเขาแล้ว จึงได้ไปยังสำนักของบิดามารดา ฝ่ายเนื้อกาฬะนั้นไม่เหลือบริวารเลยแม้เพียงตัวเดียว และเนื้อลักขณะเหลือบริวารครบทั้งหมดห้าร้อยตัว ฝ่ายพระโพธิสัตว์นั้นเห็นบุตรทั้งสองมา เมื่อปรึกษาหารือกับนางเนื้อจึงกล่าวว่า ความเจริญย่อมมีแก่ชนทั้งหลายผู้มีศีล ประพฤติในปฏิสันถาร ท่านจงดูลูกเนื้อชื่อลักขณะ ผู้อันหมู่ญาติแวดล้อมกลับมาอยู่ อันหนึ่ง ท่านจงดูลูกเนื้อชื่อกาฬะนี้ผู้เสื่อมจากญาติกลับมาแต่เพียงตัวเดียว พระโพธิสัตว์เมื่อชื่นชมบุตรของตนแล้ว ดำรงอยู่ชั่วอายุแล้วไปตามยถากรรม เมื่อพระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรอันหมู่ญาติห้อมล้อมอยู่ ย่อมงดงามในบัดนี้เท่านั้น ก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อนก็งดงามเหมือนกัน และพระเทวทัตเสื่อมจากหมู่คณะในบัดนี้เท่านั้น ก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อนก็เสื่อมแล้วเหมือนกัน ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ประชุมชาดกว่า เหนือกาฬะในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระเทวทัต บริษัทของเนื้อกาฬะนั้นได้เป็นบริษัทของพระเทวทัต เนื้อชื่อลักขณะ ได้มาเป็นพระสารีบุตร มารดาในครั้งนั้นได้มาเป็นมารดาของพระราหุล ส่วนพญาเนื้อได้มาเป็นเราตถาคต ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของพญาเนื้อที่พาบริวารไปสู่ความพินาศชิบหาย สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของใครนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยนะคะ